ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่าน สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับ วันที่ 7 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 นะครับ มีข่าวอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับ ในพื้นที่ภาคสกายหรือในภาคต่างๆนะครับ ที่ทหารมินอ่องหล่ายก็ยังเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ เพื่อจะมาตรวจค้นพี่น้องชาวบ้านหรือจะมาจับกุมกลุ่ม PDF นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายได้เข้ามาในพื้นที่นะครับ ถนนกะเล หรืออำเภอตามูนะครับ เพื่อเข้ามาลาดตระเวนนะครับ อาจจะมาจับกุมพี่น้องชาวบ้านนะครับ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับ รู้ทันว่าทหารมินอ่องหล่ายจะเข้ามาในพื้นที่นะครับ มีรถยนต์เข้ามา 2 คันนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายก็เดินเท้าเข้ามาประมาณ 20 กว่านายนะครับ อยู่ในรถอีกประมาณ 30 นะครับ รวมๆก็เป็น 50 กว่านาย เข้ามาในอำเภอตามูนะครับ เพื่อมาตรวจค้นลาดตระเวนต่างๆ ที่ในพื้นที่นะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนก็มีสายข่าวนะครับ ว่าทหารมินอ่องหล่ายจะเข้ามาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ มีการวางระเบิดเกิดขึ้นนะครับ มีการปะทะกันอย่างดุเดือด เป็นผู้นำนะครับ เสียชีวิตไป 1 นาย บาดเจ็บสาหัสอีก 3 นายนะครับ ที่เข้ามาในพื้นที่ เสียอาวุธปืนให้กับกลุ่ม PDF ไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าทหารมินอ่องหล่ายที่เข้ามา ก็วิ่งหนีออกจากพื้นที่นะครับ หลบหนีถอนกองกำลังออกไปได้นะครับ แต่รถทหารมินอ่องหล่ายก็ถูกไฟไหม้ไป 1 คันนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายก็ไม่ได้เอาผู้เสียชีวิตไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้พันตัวใหญ่นะครับ ก็เลยวิ่งหนีกันกระจายเกิดขึ้นนะครับ ที่ในพื้นที่ภาคสกายก็ยังร้อนแรงนะครับ ทหารมินอ่องหล่ายที่อยู่ในพื้นที่ชอบไปจับกุมพี่น้องชาวบ้านนะครับ ไปขออาหารการกินจากพี่น้องชาวบ้านนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ทหารมินอ่องหล่ายไม่มีอาหารการกินนะครับ มีกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ ไปเฝ้าตามถนนต่างๆนะครับ ไม่ให้ทหารมินอ่องหล่ายเอาอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่นะครับ แต่เมื่อวานนี้วันที่ 6 นะครับ ทหารมินอ่องหล่ายเข้าไปลาดตระเวนในพื้นที่นะครับ ถนนกะเลก็ทำให้กลุ่ม PDF นะครับ มีการซุ่มโจมตีเกิดขึ้น ทหารมินอ่องหล่ายก็เสียชีวิตไป 1 นายนะครับ เป็นผู้นำนะครับ แต่ลูกน้องวิ่งหนีกันไปหมดนะครับ ที่ในพื้นที่ภาคสกาย อำเภอตามูนะครับ พี่น้อง นี่ก็ยังร้อนแรงเมื่อวานนี้เองนะครับ พี่น้อง มาฟังอีกประเด็นครับพี่น้องเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนนะครับกลุ่ม PRA จับกลุ่มทหารมินองไลน์นะครับที่ขับรถเอาอาหารการกินออกมาในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับเพื่อจะเอาอาหารการกินไปให้ฐานทัพตัวเองนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PRA นะครับได้ดักซุ่มตรวจค้นรถพี่น้องนะครับแอบเอาอาหารการกินไปให้กับทหารมินองไลน์นะครับเอาอาหารการกินเข้ามาประมาณ2คันรถนะครับมีข้าวสารเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ใช่พี่น้องชาวบ้านนะครับทหารมินองไลน์แอบใส่เสื้อผ้าพี่น้องชาวบ้านนะครับปลอมตัวเป็นชาวบ้านเอาอาหารการกินไปให้กับพวกตัวเองนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนรู้นะครับว่าเป็นทหารนะครับก็มีการจับกุมเกิดขึ้นนะครับมาด้วยกันประมาณ4คนนะครับรถ2คันอีก2คนวิ่งหนีนะครับก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ทหารมินองไลน์เสียชีวิตไป2นายนะครับแต่ที่เหลืออีก2คนไม่ได้วิ่งหนีนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนก็จับกุมไว้ได้นะครับพี่น้อง PRA ก็บอกนะครับว่าถ้าทหารมินองไลน์ไม่วิ่งหนีก็จะไม่ยิงนะครับกลุ่มน้องๆที่ปกป้องประชาชนก็แค่ไปตรวจค้นรถนะครับแต่ทหารมินองไลน์วิ่งหนีนะครับก็เลยยิงเสียชีวิตไป2นายด้วยกันนะครับที่ในเมืองมะกวยทหารมินองไลน์นะครับพยายามจะเอาอาหารการกินให้กับพวกพ้องตัวเองนะครับที่อยู่ในฐานต่างๆที่อยู่ตามป่าตามเขานะครับช่วงนี้ก็ขาดแคลนอาหารเกิดขึ้นนะครับหลายพื้นที่เนื่องจากว่ากลุ่มปกป้องประชาชนก็ได้บอกกันไว้นะครับว่าอย่าให้ทหารมินองไลน์เอาอาหารการกินเข้ามาให้กันนะครับก็มีการซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับที่ในพื้นที่เมืองมะกวยนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนก็จับกลุ่มทหารมินองไลน์ไว้2คนนะครับตอนนี้ เรามาฟังประเด็นที่3กันพี่น้องในรัฐกยาหรือเมืองนีมอโซนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายฐานนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือทหาร KA หรือ KNDF นะครับ ไปดักซุ่มโจมตีทหารมินองไลน์ที่อยู่ในฐานนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือทหาร KA หรือ KNDF นะครับทหารกะเหรี่ยงแดงล่าทหารมินองไลน์นะครับที่อยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในฐานต่างๆที่ผ่านมาทหารมินองไลน์ก็เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะครับปล่อยไว้มากขึ้นก็อาจจะทำให้กลุ่มปกป้องประชาชนหรือทหาร KA หรือ KNDF ไม่ปลอดภัยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการไปล่าฐานทหารมินองไลน์นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกยาก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับหลายพื้นที่หลายฐานด้วยกันกลุ่มปกป้องประชาชนมีเยอะนะครับพี่น้องมาร่วมกับกลุ่มทหาร KA หรือ KNDF ไปถล่มฐานมินองไลน์นะครับเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า40นายนะครับที่รวมกัน3ฐานนะครับเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนก็ไปยึดฐานได้นะครับ3ฐาน มีอาหารการกินรถหรือน้ำมันจำนวนมากนะครับ ได้เตรียมไว้นะครับ ที่ผ่านมาก็เสริมกองกำลังเข้ามาจำนวนมากนะครับ เพื่อจะมาต่อสู้กับกลุ่มปกป้องประชาชนที่ในพื้นที่รัฐกะยา ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนหรือ KNDF หรือ KA นะครับ ร่วมมือกันไปไล่ล่าฐานทัพมินอ่องหล่ายนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ในรัฐกะยา ก็มีความร้อนแรงเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง ทหารมินอ่องหล่ายก็พยายามจะเข้ามาในพื้นที่ต่างๆนะครับ ที่ในรัฐกะยา เอาอาหารการกิน ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาส่งให้กับพวกพ้องตัวเองนะครับ มีหลายพื้นที่หลายฐานด้วยกัน ทหารมินอ่องหล่ายมีกันจำนวนมากนะครับ อาหารการกินอาจจะไม่พอกิน ไปลักขโมยวัวควายพี่น้องชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่หรือในหมู่บ้านต่างๆ มีพี่น้องชาวบ้านนะครับ อยู่ตามบ้านนอกทำสวนทำนา อพยพหนีกันเข้าไปในเมืองนะครับ อยู่ตามบ้านนอกตามสวนตามป่า จะถูกทหารมินอ่องหล่ายจับกุมหรือยิงเสียชีวิตนะครับ ที่ในพื้นที่ต่างๆ ก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกหนัก อากาศก็หนาวเย็นนะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนหรือทหารต่างๆนะครับ อยู่กันลำบากมากขึ้นนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ ก็ยังมีการสู้รบกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။